ที่ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะมาโปรโมท channel ให้กับ channel เอ่ม ไม่รู้ชื่ออะไรนะครับ แล้วก็ต้องมากด sub ให้เขาด้วยแล้วก็กดกระดิ่งนะครับ มาดูมาดูวิดีโอมีทั้งหมดกี่วิดีโอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เยอะอยู่นะครับ อืมก็ใช้ได้นะเอา skin skin แบบนี้ เขาเราทำ skin สีดีนะครับ intro แล้วก็เล่นเซิร์ฟ Minecraft แต่ส่วนใหญ่นี่จะทำ skin Minecraft นะเท่าที่เห็นเนี่ย ก็ไม่ค่อยเยอะมากนะครับ กดที่ช่องครับ คนติดตามก็ประมาณนี้นะครับ มาดูกันเอาเองนะครับอ่าหมดแล้วเหรอ กดที่เกี่ยวกับครับ บิวหมื่นสองเหรอ คนติดตามสามร้อยหกสิบเอ็ดวัน เอ้ยสามร้อยหกสิบเอ็ดคนนะครับ โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ กดผิด ไออันเก่าผมขอโทษกดผิดนะครับ ขอประทานอภัย เอ้ยไม่ให้กดผิด โอเคนะครับ ผมบอกแล้วนะ ผมต้องการสีน้ำเงินนะครับ ผมทำแบบว่ารวมๆสามอันเลยนะ ได้ปะพี่ ถ้าพี่ดูอยู่นะ สามอันเลยนะ นี่ครับ โปรโมทเนี่ยไอ้นี้ด้วย แล้วก็ skin ด้วยนะพี่ โอเค เดี๋ยวผมส่งให้ที่หลัง โอเค ไปแล้ว เดี๋ยวไปตัดต่อคลิปต่อไปแล้วครับ พี่เดี๋ยวถามผมด้วยนะ โอเค